เราหน่อย เป็นเขาเรียกอะไรนะมันเหมือนมันเป็นคำสัญญา แล้วมันก็ประสบความสำเร็จด้วย
แล้วเราพาไปด้วยกัน
จริง
เออ
คือตอน blocking อะ ก็ซ้อมไว้แบบนี้
ค่ะ อ้าย
และตอนเข้าก็เข้าแบบนี้
เออจริง
เอาจริงเหรอ
คือมันมีซีนหนึ่งซีนตอนนี้
ลองไฟเนาะ
เออใช่ ซ้อมวัน final นี่แหละ
ค่ะ
เออ
แล้วก็ซีนบนบันได
อืม
และอาร์มมันกลัวมาก
เออ
อืม
หนูเลยแบบอาร์มอยากเข้าสิบไหม ถ้าเข้าสิบต้องได้เดิน
อืม
เออ
นี่
มันก็ต้องมันก็
นี่ขยะขยะ
ย่องไงย่องไงน่ารักมากอะตอนนั้น
ร้องไห้เลยนะอาร์มอะ
อยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
กลัว
ก็ร้องอยู่นั่นร้องร้องจนแบบ ก็ให้ฝึกอยู่งั้นนะ
ใช่
เออ
จนกว่าจะหายกลัว
เพราะว่าตอนช็อตที่อาร์มเดินลงมาก็คือกชเบลก็คือตบมือเชียร์
อืม
เห็นเลยว่าน่าลุ้นมาก
น้องอยู่ข้างเออหน้าคือแบบลุ้นมาก
ร้องไห้เลย
คือคือตอนซ้อมอ่ะไม่ได้เลย
ใช่
พี่ๆในในฮอก็คือต้องขยับแล้วขยับอีกบันไดมันมันเดินไม่
อันนี้
อืม
ได้เลย หนูหนูหนูแบบเคยเคยได้ยินคำว่าขาแข็งไหมคะที่แบบ
อ่า
เออ
ขามันตายอ่ะ
ที่กลัวมากๆอ่ะค่ะ
ใช่
ขามันจัง
จะงัน จะงันนะ
คือแบบมันทำอะไรไม่ได้เลย
อืม
ก่อนหน้านั้นน่ะ
เหมือน อืม
หนูอะแอบสงสัย เพราะว่าปกติอาร์มจะไม่ค่อยพลาดคิว
อา
เออ
แต่ว่าพอถึงคิวอาร์มแพร่จะมาก่อนภูเก็ต
อืม
อืม
คือจะต้องไป standby ข้างหน้า แต่ทีเนี้ยไม่ไป หนูก็เลยบอกอาร์มไป น้องก็
อืม
พอไปปุ๊บ
ไม่ ไม่ยอม
ก็ไม่ไป จนสุดท้ายคือ
อืม
มันแบบมันไม่ไหว มันก็เลยร้องไห้น้ำตาแตกออกมาอะไรเงี้ย
ใช่
อ่า
ก็เลยถอดรองเท้าแล้วลองเดินอยู่อย่างนั้นน่ะจนกว่าจะแบบหายกลัว
อืม
แต่พอประกวดจริง
อืม
อืม
ปึ๊บ
เข้าจริง
อ่า
แน่ะ
ตายแล้วกู
แล้วต้องเดินจริง
อา
เออ
ถามหน่อยตอนนั้นรู้สึกไง
อืม
คือครูบอกว่าไหวไหมลูก คือคือตอนซ้อมมาทุกคนจะเห็นเลยว่าหนูหนูร้องไห้หนักมาก
เออ
อืม
หนูแบบซ้อมทั้งน้ำตา
ใช่
อืม
อืม
แต่ต้องชื่นชมพี่สเตจนะ
ใช่
ใช่
ครูก็เลยถามว่าไหวไหมลูกหนูบอกว่าหนูกลัวแต่หนูอยากเดินค่ะ
<chuckles>
หนูจะไหว มันกลัวจริง ๆ แต่แต่หนูอยากเดินตรงนั้นน่ะ
จริง
เออ
คือถ้าเดินตรงนั้นแปลว่าเข้าสิบ
เออ
เออ
ถูก
ใช่
หนูอยากเดินค่ะครู
เออ
มันก็เลยเหมือนแบบ
หนูไหวหนูไหวหนูไหว
ทั้งสู้ทั้งกลัวทั้งทั้งกลัวทั้งสู้
ทั้งหลายอย่างไม่เคยเห็นอาร์มแบบนี้เนาะ
แต่ต้องชื่นชมพี่ๆ
อืม
stage แล้วก็คุณครูมากๆ เพราะว่าเขาพยายามจะแบบปรับทุกอย่างเพื่อเพื่อแบบให้ให้อาร์มแบบรู้สึกแบบดีขึ้นอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เหยียบไหนลองไขให้มันแน่นขึ้นอีกได้ไหมเอาอันนี้ต่ำลงอีกได้ไหมปรับให้มันชิดกันอีกได้ไหม
อืม
อันนี้คือเรากลัวความสูงหรือว่าเพราะรองเท้าเราที่สูงกว่าคนอื่นนะคะ
เพราะว่าแบบ เขาน่ารักมาก
ด้วยความที่รองเท้าหนูอะใส่สูงมาอยู่แล้วแม่
เอออันนี้น่าคิด
ไม่ไม่คือมันจะชินอยู่แล้วเพราะเราอะใส่มาตั้งแต่แรก
อืมอ๋อ
เออ
แต่แต่ที่กลัวน่ะเพราะว่าเหตุการณ์มันเพิ่ง มันเพิ่งผ่านมาเพราะว่าอยู่อยู่ตรงนั้นอ่ะมันคือมันไม่ได้แบบขึ้นไปแบบเราเพิ่งเคยขึ้น
อ่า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 
แล้วมันเป็น feel แบบ
กระดึ๊กกระดั๊กอะไร
เออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยอืม
ใช่แล้วก็จากนี่ขึ้นไปสูงปุ๊บแล้วพอลงมามันเป็นสลิงใช่ไหมคะ
อ่า
สลิงก็มันก็ค่อนข้างที่จะนิดนึงแบบ
โยก
โคลงเคลงนิดนึง
อ่า
แต่ว่าก็คือแต่แต่
แต่แบบ
จะยังแบบ
อืม
เนาะ
ช็อกอยู่กับเหตุการณ์แผ่นดินไหวด้วยอะไรด้วยแล้วน้องแบบวิ่ง
ช็อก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  เหตุการณ์แบบ เหตุการณ์บ้านหมุนตลอดเลย
เออ
อืม
วิ่งหนีเอาตัวรอดคนเดียว
อืม
ค่ะ
แล้วเหมือนจะตอนนั้นที่ที่เขาจะประกาศ
อืม
มันสุดท้ายแล้วอะชื่อสุดท้ายเรา
ลุ้นไหมลุ้นไหม
เออเออเออลุ้นไหม
ลุ้นไหม
หนูใช่ไหม
มิเชลลุ้นไหมว่าเป็นต้องเป็นอาร์ม
เราลุ้นไหมว่าน้องจะเข้าไหมอะตอนตอนที่
ร้องไห้
คือ
ร้องไห้เลย
ใช่
ร้องไห้เลยคือหนูไม่เก็บทรงเลยเอาจริงหนูว่าร้องไห้ตั้งแต่ opening show แล้ว
เออ
ใช่
I wanna dance เนี่ยนะแบบชูจมูกคือ
เราร้องแล้ว
ทำไมอ่ะ
มัน
เขา
มันแบบมันล้นทุกความรู้สึกอะ
มันเออมันแบบมันหลายความรู้สึกแล้วมันใจทั้งใจหายทั้งปลื้มปิ่ม
คืนนี้จะเป็นโชว์สุดท้ายจะเป็น จะเป็นรอบสุดท้ายที่เราได้เล่นแล้วอะ
อ่า
ซ้อมมาทั้งเดือนแต่ว่าวันนี้มันได้โชว์จริงแล้ว
เออ
อืม
ก็ยืนอยู่ข้างพี่มิเชลพัทลุงภูเก็ตตรงนี้พอดีแ
อืม ใช่
อ่า
ต่แพร่อยู่อีกฝั่งนู้นอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
ก็เลยแบบพี่มิเชลตอนนั้นคือพี่แมทธิวกำลังแบบประกาศรางวัลพิเศษ
กำลังประกาศ
อ่า
หนูก็แบบพี่มิเชล
เลยบอกวันนี้วันของเราสู้สู้เลย
เออ
เออ
เราแบบ
ก็ยืน
เออ
ทำได้
ร้องไห้ยืนแบบภูมิใจนู่นนี่อะไรเงี้ยร้องทุกรอบจนมาถึงแบบประกาศเข้า
ยืนน้ำตาริน
top สิบ
ค่ะ
แพร่
แพร่นี่นึกว่าหูฝาดตอนที่มันมิสแกรนด์แพร่เขามีความเป็นเป็นฝรั่งหน่อยแพร่แล้วจังหวัดอะไรนะหันไป
เออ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 
แต่ตัวเองก็เป็นฝรั่ง
เดินดุกดิกดุกดิกมาน้ำตาขึ้นมาไอ้เออ
คือดีใจที่เขาเห็นถึงความสูงของของลูกเรา คือเข้าใจปะ
ใช่ คือหนูอะหนูอะคิดไว้แล้วว่า ที่จริงหนูต้องมีชื่อหนูแต่ควีนภาคแล้วไง
โอ้โห
อ่า
มันคือหนูหนูจะแบบอย่างนี้แล้ว หนูเห็นหนูเห็นกล้องส่องมาแล้ว
เออเออ
กล้องสีแดงไฟปุ๊บปุ๊บ
ปึ๊บ
ลำพูนอ้าวแบมยืนอยู่ข้างหลัง
เอาเอาแบบยืน
ไม่คือเข้าใจว่าเราอะสวยได้แม่เข้าใจ
โซแบปุ๊บ ลำปางลำพูนแพร่ ถ่ายมาปุ๊บลำพูนอ้าวอ๋อไม่ได้ถ่ายเรา
เออ เออ
แต่
แต่
ควีนภาคไม่เป็นไรบอสชอยนะจ๊ะ
บอสชอยค่ะเออ
เอ อ
การันตีนะ
เออ
แกภูมิใจไหม
มันเลย
ภู
ฮะ
ภูมิใจหลังจากนั้นคือก็แล้วแต่นะ
เออ
จบ
ก็เลยตอบคำถามว่า
คือ เอ่อ
หนูไม่ไหวแล้ว
ถึงแผ่นดินจะไหวแต่
แผ่นดินจะไหว
แต่
ประชาชนไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
เออแล้วตอนที่อาร์มเดินเดินเดินเข้ามาเหมือนเหมือนหันไปมองกับกชเบลเพราะตอนรอบรอบที่จะประกาศสิบคนแล้วอาร์มมาเข้าคนสุดท้ายอ่ะ
เออ ได้วีม
ใช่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 
เอออันนั้นก็เหมือนหันไปส่งจิกว่าหนูเข้าแล้ว หรือว่ายังไง
มันเป็นคิวที่เดินประกาศชื่อแล้วก็เดินมาเดินมาอะไรอย่างเงี้ยเราเดินมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
ก็แบบเฮ้ย
มันก็เลยแบบ
เราจะเราเราจะทักกันอยู่แล้ว
ทักกันอยู่แล้ว
อ่า
ถ้าเห็นกันด้วยความที่แบบเหมือนเป็นการส่งพลังให้กัน
อืม
ค่ะ
ใช่
ทุกครั้งเวลาเดินออกมาเจอกัน
อืม
เห็นตอนที่กชเบลบอกอามกับมิเชลก็กอดกันร้องไห้
เรา คือมันหลายความรู้สึกมากใช่นี่
จริงเหรอคะ
หนูจะเล่าให้ฟังหนูขอเล่าเรื่องนึงที่อาร์มยืนร้องไห้กันหนูอยู่คือซาบซึ้งตื้นตันใจกันอยู่ว่าเฮ้ยเบลแบบไปอยู่จุดนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยเขาจะมีหวั่นไหวนึงในขณะที่น้ำตาเขาลื่นอยู่เขาเห็นลุงเอมหล่อมากพี่เอมหนูยังว่างนะคะ
เออ
คือคือคือยืนร้องไห้อยู่แต่แบบยังเป็นห่วงคู่จิ้น
เออเออ
ยังจะห่วงเรื่องคู่จิ้นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
คือมันคือมันจบ final แล้วหนูยังไม่มีคู่จิ้นเลยแม่
เราขายจิ้นไม่ได้ไงลูก
คือหามาหลายวันแล้วอ่ะ
เราขายไม่ได้
คือในขณะที่กดจะเบลยืนจับมือพี่เชอเอม
เออ
ไอ้นี่เขาก็อยากให้พ่อเขาได้
เชียร์พ่อแต่ว่า
เออ
อันนั้นก็เพื่อนแม่
เฮ้ยพี่เอ็มหล่ออ่ะ
เออ
feel นี้
คือแบบพี่พี่พี่เบลพี่เบลสู้ๆเฮ้ยแต่แต่พี่เอ็มก็หล่อพี่เบลพี่เอ็มพี่เบลพี่เอ็มเชียร์อยู่
เขาก็หลงรักไง
ใช่
งั้น
แล้วมันร้องไห้ด้วยความรู้สึกอะไรแต่ทีเนี้ย
เออ
มันไม่แต่ว่าตอนนั้นอะพี่รู้สึกว่าแบบเรารู้ว่ากว่าจะมาถึงจุดเนี้ยเบลผ่านอะไรมาบ้างไงมันเลยรู้สึกแบบทั้งตื้นตันทั้งแบบลุ้นก็ลุ้นจี่จะลาดก็แบบลุ้นมากอะคือมันแบบหลายความรู้สึกมากๆอะไรอย่างเงี้ยมันเลยแบบตื้น
น้องบรรยากาศเมื่อวานเนาะ
ที่
ตัน
ที่หนูร้องไห้เลยอ่ะหนูทำไมไม่ได้ไปยืนจับมือ
คือเราฝันไว้ว่ายังอยู่ตรงนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โห
ตอนประกาศอึ้งเลย
ฮะ
โอ้โห
อันนี้ อันนี้กดชาเบลอึ้งกว่า
อึ้งจริง
เราไม่
ไม่ชอบในความที่ลูกมีความมั่นใจ
มั่นใจ
คืออยากจับมือกับพี่เบลไง
ชอบ
นี่เราลองไปถามบอสไหมเราลองถามแบบเขาคอมเมนต์ตรงนะ
อ๋อแล้ว ที่ที่ร้องไห้อ่ะคือแบบเอ้าไม่
เออแบบไม่
ที่ซ้อมมาก็คือจับมือ
เออ
ไม่ได้ซ้อมลงบันไดไม่ได้ซ้อมอันอันเนี้ยไม่ได้ซ้อมคือซ้อมจับมือ
แต่ซ้อมจับมืออะไร
เนี่ยเนี่ย เจอกันวันแรกจับมือขอจับมือด้วยหน่อยนะคะอะไรอย่างเงี้ย
ชอบ ชอบที่มาซ้อม เออ
เออ
เขาซ้อมอยู่ตลอด
ใช่ไหมคะ
อ๋อจะยิ่งมั่นเลยกินเม็ดมั่นเข้าไปเลยกินเม็ดมั่นเข้าไปเลยเออจริง
คือคือหนูคิดแล้วว่าโหหรือว่าบอสหาคนที่เหมือนพี่อิงฟ้าหรือว่าเป็นเราอะไรเงี้ย
เออเออ
ยิ่งกดดันไปใหญ่กูจะทำได้ไหมวะบันไดก็กลัว
เออเออ เออ
แล้วแบบที่เอาเอาตรงๆเลยที่ร้องไห้เพราะว่าคิดว่าคือเราสามคนอยู่ด้วยกันตลอดแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีความกดดันอะไรเรามามามาคุยมาแชร์กันทุกอย่างเวลาทำงานเวลา on stage ก็คือเราทำเต็มที่แต่เวลามีปัญหาเราจะมาคุยกันสามคนแบบ
ใช่
เฮ้ยอันนี้มันยังไงอันนั้นมันยังไงเราทำส่งงานอันนี้เสร็จหรือยังอ้ามไปทำงานสิพี่พี่เชลก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาอ้ามถ่ายถ่ายพี่พี่เบลก็บอกโพสโพสแบบเออใช่
อืม
ใช่ ส่วนใหญ่จะโดนครูด่าบ่อย จริง
<laughs>
ครู ครูก็จะแบบเล็ง เพ่งเล็งอยู่แค่เราสามคน
ใช่
สามพอ อยู่ไหน เอ บี ซี อะไรอย่างเงี้ย
เอออย่าคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
เอ่ออาร์มเบลเชล อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น
เออ
ก็เลย
ไปไหนไปด้วยกันตลอด คือถ้าหายไปจากฮอลล์ก็จะหายไปสามคน
ใช่
ถ้าไม่อยู่ก็ไม่อยู่กับสามคน
ไม่อยู่กันสามคน ก็เลยโดนซะเยอะ
ถูก
ใช่
ก็เลยจะเป็นแก๊งที่แบบคุณครูค่อนข้างจะแบบรัก
อ่ะ
เอออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะวันนี้ถือว่าเราประสบความสำเร็จไหมที่แบบว่าเราเลี้ยงกาแฟพี่มิเชลพี่กชเบลตั้งแต่วันแรกแบบจนมาถึงวันเนี้ย
คือหนูต้องขอบคุณแม่ดอมด้วย
กับ full support
กับพวกจริงๆแล้วเลี้ยงพี่พี่เอ็มด้วยแต่แต่แต่พี่เอ็มบอกว่าหลังๆพี่เอ็มบอกไม่เป็นไรนะอาร์มเดี๋ยวพี่ซื้อเอง
จริง <laughs>
คือแปลว่าไม่ประสบความสำเร็จหนึ่ง
ไม่สำเร็จ
เขาปฏิเสธไม่ไม่ แต่ตอนเมื่อกี้เมื่อกี้คุยให้แล้ว
เขา เออเออเมื่อกี้เมื่อกี้เคลียร์ให้นะ
เมื่อกี้พ่อคุยให้แล้ว
แต่หนูคือหนูมันมันฝังใจอะเวลาที่ที่พี่เชอเอมปฏิเสธพี่พี่เชอเอมจะบอกว่าไม่เป็นไรนะอาร์มอะไร
เขามาถามสินสอดแล้วนะ
เออเออเออเข้าใจ
เงี้ย เราก็ เราก็แบบ
ทำไมต้องโทน
เออ
คือเสียงเสียง
ไม่เป็นไร
แต่แต่แต่เมื่อกี้พี่
เขา
เขาก็จะ
เสียงเขาเบาๆแต่เจ็บ
เคลียร์ เออแบบแบบพี่เคลียร์ให้แล้วอาร์มว่าพ่ออาร์มรวยมากบอกเขารวยมากเอมเรียกมาเลย
ใช่
เออ
เอาเท่าไหร่บอกเงี้ย
เออ ก็ไม่
แล้ว
เคลียร์ให้อยู่
ไม่ก็เมื่อกี้พี่พี่เชอเขาก็มีมาถามนะคะว่า
อืม
เออจะให้สินสอดเขาเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้กุศเบลค่อนข้างจะรวยแล้ว
อืม
ค่อนข้างจะเฟมัส
เออ
ทีนี้เราก็เลยบอกว่าเอ้ยอยากให้ลูกเราอะกับเขาว่าได้ศึกษาดูใจกันก่อน
เออ ใช่
ก็เดี๋ยวจะมีการย้ายโรงแรม
คือหนูหนูศึกษาแล้ว ขอโทษนะคะ
อะไร
คือหนูมีการศึกษากันมาแล้วเมื่อกี้มี
อะไรอะศึกษาโชว์เลย
เอาต้องเปิดหลักฐานด้วยเหรอ
เปิด
คือหนูอะสัมภาษณ์อยู่ใช่ไหม
อ่ะ
แล้วแล้วสื่อเป็นสื่อต่างชาติหนูคุยไม่รู้ เรื่อง
Inter fan inter fan
เออ inter fan inter fan
inter fan
หนูก็เลยบอกว่าพี่เชอเอมมาแปลให้หน่อยได้ไหมคะ เนี่ย
เออเขามีหลักฐาน
อ๋ออันนี้เขาเรียก
เขาไม่นะคะ
ก็แสดงว่าตอนนี้ก็คือ
แล้วแล้วหนูก็บอกว่าขอบคุณค่ะพี่เจมส์ก็ thank you แบบ เป็นล่ามให้
ช่วยอ่าเป็นล่ามให้
เป็นล่ามให้อ๋อ
แล้วก็จะเบลรู้เปล่าว่า inter fan เขาเนี่ยคืออะไร
ศึกษาดู ใจ ใคร
เคยเคยถามเขาไหมเพราะเขาบอกเขามี inter fan
คนไหน
เยอะเยอะ
เธอรู้ไหมว่า
ใครใครเป็น inter
เยอะเยอะ
inter fan เขาคืออะไร
fan ประเทศอะไร
หรอ
คือคือหลายประเทศมากคือเขาแม่เขาไปได้ผัวฝรั่งอยู่
อ๋อ
ใช่แล้วก็แล้วก็รักเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อก็คือสามีคุณแม่ในในที่เป็นแฟนคลับเราเป็นต่าง
ก็คือ inter fan เนี่ยคือต้องแบบเป็นแบบ
ชาติ ต่างชาติ
อ่า
ก็ก็ถือว่าต่างชาติเขาไปอยู่นานแล้วนะคะ
อ๋อ
เออ
อ๋อเขาอ๋อ
ใช่ค่ะ
เออ
เขาอยู่เขาอยู่ต่างประเทศ
เขาอยู่นานแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
โอเค
เออ
เอาทักทาย inter fan หน่อยเร็ว
สบายดีพ่อพี่น้อง
แหม่แหม่เหตุการณ์เหตุงานนะ
อ่ะแล้วแล้วหนูจะเมาเรื่องนึงตอน
เออ
อะไร
ที่พี่เชอเบลประกาศเขาประกาศได้รางวัลนั่นนู่นนี่พี่มิเชลพี่พี่เบ
พี่พี่เบล
อะไรวะ
ลพี่เออพี่เบลประกาศได้รับรางวัลนั่นนู่นนี่พี่มิเชลทำยังไง
เออ
มันยังไง
ดีใจ
ด้วยความอะไร
มีตังค์ละจะมีคนเลี้ยงข้าวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
อืม
แล้วแล้วตอนที่เขาจะอ่าประกาศ queen ภาค queen ภาคใต้อ่ะอ่าที่ว่าจะเป็นพัทลุงเข้าอ่ะ
เออเราเป็นมีมอยู่
ฉันฉันเห็นหน้าเธออยู่นี่นะ
พัทลุง
จริงเหรอ
จริงเห
พัทลุง
เธอท่อง
รอคะ
เป็นมีมเหรอ
เธอท่องเหรอเธอท่องเหรอมัน
เออ
จริงเหรอ
ทะลุมาในกล้อง
จริงเหรอคะ
หรอ
คือหนูพูดว่าจริงหนูพูดว่าพัทลุง
หรอ
<laughs> เพราะว่าหนู
ก็แบบพัทลุงพัทลุง
พัทลุง
อ๋ออ๋ออ๋อ
พัทลุงพัทลุง
ใช่
ท่อง
ก็
เป็นการ
ไว้เหรอ
feel ท่องเนาะ
ท่องมนต์ท่องมนต์
ท่องหมดเราสงสัย
ท่องมนต์
ให้ให้ให้ feel แบบ
อ๋อที่ไม่ได้เข้า top ห้าเพราะนี่แน่เลย
ให้แบบให้ป๊าป๊ารู้สึกว่าแบบต้องพัทลุง
มัวแต่ท่อง
คือพอพอพอตากล้องถ่ายมาปุ๊บมาเห็นปากหนูปุ๊บพี่คนที่พูดเขาก็จะคล้อยตาม
พัทลุง
อ๋อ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 
มาเห็นปากหนูพอดีปุ๊บพัทลุงอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเรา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 สะกดเขาอะใช่ไหม
อ๋อ เอาสะกด
ใช่
สะกดจิตไป
เขาบอกพัทลุงพัทลุงเขากำลังจะประกาศจังหวัด
อ๋อ เอาไปพัทลุงอ๋
พัทลุง ก็เลยออกมาเป็นชื่อนี้
ใช่ซึ่งเราก็เป็นคนที่มีคาถาเนาะ
อ โอเคอ่ะ
เออ
เออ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 เป็นคน
ใช่
มาหาแล้วรวยไหม
ก็ก็จะประมาณนั้นแต่แต่ไม่ค่อยยังยังไม่รวยเป็นคาถาเฉย
อ๋อเหรอ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เดี๋ยวรวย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 
ๆจะ
ให้เขา
แกนไว้นี่
รวยใช่ไหม เอ
เอ
อ
เออ
อ
จ้างงานได้นะคะ
อ่าดี
สปอน
ห้าแสน
ห้าแสนเตรียมนอน
ราคาเดี๋ยวจะพูดเลยห้าแสนนี่นอนยาวเลยนะคะ
ไม่ค่ะคือเพราะว่างานเป็นงานคอนเสิร์ตอะคือถ้าจะออกแต่ละครั้งมันต้องห้าแสนเพราะว่ามันระดับนามสกุลแกรนบอยมิสแกรน
อ่า เกิดอ๋อเออใช่
บอสบอกบอสบอกว่า
การันตีด้วย
สบาย
ใช
มงกุฎเอ่อบอสเราบอกว่าเราการันตีสาม
อ่า อ่า
เป็น
รางวัลมันเลยต้องราคานี
ใช่
อ๋อ
คือ้ กว่าจะมาได้นามสกุลนี้ก็คือแบบนานมาก
มันมาเออจริง
หายากนะ
ต้องรถทูต้องไปจังหวัดก่อนต้องไปตุ๊บไปอะไรมาก่อนไปเปลี่ยนจังหวัดมาหลายครั้ง
หายากนะ เออ เออ
อืมอืม
ใช่
แต่นี้คือมาปุ๊บมงปั๊บ
ให้หนูให้ up up ให้หนู up หน่อยนะคะ
เออ
ปกติแสนแปดถึงสองแสน up ไปห้าแสนเลยเหรอลูก ค่าตำแหน่ง
ก็มันก็ต้องมีเพราะว่าเรามีแบบ ทีมงานมี
เรามีนามสกุล
อ๋อเรามี
production
แล้วไง
production แล้ว
มีทีมงานมีหลายคนที่ต้อง
เออ
อ๋อ
ดูแล ไม่ได้ดูแค่อาร์มคนเดียวนะคะ
อืม
อาจจะมีพี่มิเชล
อ่า
เออ
อ่ะมีหลายคนเลยที่ที่เราไปด้วยกันเราไปด้วยกันหลายคนมาก
นี่หลายคน
ซึ่งถ้าคิวใครว่างป๊าป๊าก็จะ
ใช่ค่ะ
run แล้วก็จิ้มให้ แต่ถ้าอยากได้ชุติมากับกชเบลก็คือกชเบลงานเต็มตอนเนี้ย
ใช่
ถ้าอยากได้ก็ต้อง
<laughs>
ก็คือ
ก็ต้องต้อง
แล้วกูจะไปมีแต่งานใช้เสียงอะ
<laughs>
แต่ว่าคือจ้างหนูไปพูดด้วยสิ
จริง จ้างไปพูดเราก็จ้างเสียงไปเออ
เออไม่ไม่ต่อไปเดี๋ยวหนู
กชเบลอาร์มกชเบลอาร์มมิเชลกชเบลอาร์ม
ก็คือแพ็คติดไปหมดเลยเบลเชล
ขอขอไปด้วยหน่อยนะ อาร์ม
เออเบลเชล
อาร์ม
เออ คือจริงๆอะหนูกับพี่มิเชลมีการฝึกฝึกฝนฝึกซ้อมกันไว้แล้วค่ะ
ยังไง
ค่ะ
เวลาออกงาน
คะยังไง
ถูก
คือเดี๋ยวหนูว่าจะพูดแค่ปาก
ใช่ แล้วหนูจะเป็นคนพูดเอง
ใช่
ซึ่งอะไรอย่างเงี้ยอ่ะลองดู
อ่ะลอง
ใช่
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าวันนี้นะคะ เราจะมาขายน้ำพริกปลาสลิดนะคะ มีรสต้มยำเผ็ดน้อย เผ็ดมากแล้วแต่คุณลูกค้าค่ะ เรากดตะกร้ากันเลย
เห็นไหม
เป๊ะ
ก็จะเป็นอย่างนี้
แล้วอย่างนี้ต้องต้องให้อาร์มร้องแล้วเรา
อันนี้ฝึกไปแล้ว
lip sync ป่ะ
อ่ะ ลอง
อ่ะอาร์มร้องสิ เส้นทางฝัน เส้นทางฝันสิ
คิดว่าแต่ฮะ
เส้นทางฝันเราร้องเรา
ไอ้หนอ
บาซนเขาบอกว่า
ร้อง
สิอยู่บน
บน
ฟ้า